Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ ดี เอ็ม ทู Bet อีกแล้วผมมาลุยกันเหมือนเดิมผมก็ทุนที่ สามพันนะผู้ชมนะตอนนี้ก็ roadmap กำลังขึ้นแถวที่สามแล้วผู้ชมนะแถวที่สามมาแล้วหนึ่งไม้ อันนี้อะไรครับผม อะไรวะน่าจะน้ำเงินผู้ชมนะแต่ว่าใบสามมันไม่เปิดแดงให้เราดูแล้วก็สถิติของ roadmap มันยังไม่จดลงด้วยผู้ชมเห็นไหมมันยังไม่จดลงด้วยครับผม น่าจะสลับมาแดงไปครับผม มันจะสลับสองตัดหนึ่งคุณผู้ชมนะดูดิสองตัดหนึ่งสองครั้งแล้วลงหนึ่งครั้งคราวนี้ไอตัวน้ำเงินเมื่อกี้มันยังไม่ลงให้เราผู้ชมนะเราต้องสลับต่อไปก่อนนะผม แต่เปิดเมื่อกี้น้ำเงินมันมาผู้ชมนะแต่ว่ามันยังไม่จดสถิติลงไปครับผม ระวังจะอ่านผิดอ่านพลาดนะผู้ชมนะผมเจอบ่อยมากครับผมลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นกับเน็ตหรืออะไรสักอย่างนะผู้ชมนะ สามแต้มวะเฮ้ยแม่งเท่าไหร่วะนะเอามันสี่แต้มเราละ เอาดิ เรียบร้อยเจ็ดต่อสี่ เอาลั่นมาแล้วผมที่หนึ่งหมายผู้ชมนะ อ่ะคราวนี้ก็จับจังหวะดูแถวที่สี่ต่อไปผู้ชมนะมันจะเป็นน้ำเงินสองตัว โอ้ย สลับต่อไปกันนะผมสลับไปก่อนแล้วกัน เอาเรื่องผู้ชมนะยิ่งห้องไหนที่มีเสมอเป็นห้องที่ว่าดูได้ยากครับผม พยายามเวลาเลือกห้องถ้าจะเล่นตามสเต็ปผมพยายามเลือกห้องที่ไม่ติดเสมอผู้ชมนะมันจะไปได้ง่าย ยังไงครับผมเปิดนี้เสี่ยงดวงเลยผู้ชมนะโหเหมือนแต้มมันจะสูงว่ะ แม่งห้าแต้มโอ้โหเรียบร้อย โดนดีเพื่อนทำอะไรแบบนั้นวะเนี่ย ไปยากมากครับผมบอกเลยว่าไปยากมาก อืมเดี๋ยวสี่พันแปดมา กระหน่ำหมดเลยผู้ชมนะสี่พันแปดขอเทเลยแล้วกันไม้นี้ครับผมน้ำเงินไปต่อครับผม ดูดิต้นต้นเกมเห็นไหมมันจะเป็นสองแล้วสลับสองครั้งแล้วลง แล้วพอไม้นี้มันสลับสามครั้งแล้วลงมันก็ต้องสลับต่อผู้ชมนะ ไม่แน่ครับผมไม่แน่เอา โอ้โหแม่งแต้มเบาเกินเพื่อนเอ๋ย ยังไงครับผมโอ้โหสามแต้ม เอาเอาแม่งสองแต้มสวยงามโอ้ยเก้าพันเจ็ดร้อยอ่ะโอ้โหแม่งไปลดแต้มชมนะ สังเกตได้เลยนะถ้าเกิดว่าแดงมันจะชนะน้ำเงินนะมันจะไม่ดึงไพ่ครับผม ถ้าเกิดว่ามันดึงมายังไงก็ต้องแพ้แน่นอนนะผู้ชมนะ อ่ามาแล้วผมที่ เก้าพันเจ็ด จัดไปครับผมแดงสลับไปต่อครับผม ส่วนมากห้องนี้สลับนะผู้ชมนะส่วนมากห้องนี้สลับถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกนะสมมุติว่าเราเข้ามาในห้องแบบว่าไหลคิดอะไรไม่ออกไหลตามผู้ชมนะถ้าเกิดว่าห้องสลับคิดอะไรไม่ออกสลับยาวครับผม <laughs> อ้าวเฮ้ยศูนย์แต้มว่ะ สี่แต้มมันบอดยังไงไม่จั่วด้วยโอ้โหแม่งดึงมาสู้อ่ะดึงทำไมเพื่อนโอ้โหเกือบซวยไปดี โอ้โหเวลาเราแต้มแดงชนะแล้วคุณผู้ชมนะเวลาแดงแม่งดึงสู้อ่ะแต้มต่ำๆดูดิมันทำได้ยังไงครับผม น่าจะจับกินเลยเกือบพลาดนะไม้นี้ผู้ชมนะ ถ้าดึงมาแบบนี้แม่งหวาดเสียวอ่ะเพื่อนอย่าหาทำครับผม <laughs> ทีหลังก็อย่าหาทำผมมาแดงต่อไปครับผม เอาดิเบาได้เบาคุณผู้ชมนะเซฟไว้ก่อนแล้วกันที่หมื่นสองพันนะผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่าพลาดไปก็จะได้ไม่เสียดายเยอะผู้ชมนะอย่างน้อยก็มีกำไรอยู่ครับผม อ่าเปิดมาสี่แต้มเราสองแต้มหลังบ้านมา โอ้โหแต้มเบาอ่ะเพื่อนขอบ โอ้โหมันสามเราละ เอาดิโอ้ยยังอุตส่าห์เสมออีกผู้ชมนะ เอาเพียผมก็ไม่เป็นไรผู้ชมนะเล่นนานไปไม่ดีนะบาคาร่าบอกไว้ก่อนนะผมผมก็หนีเลยแล้วกันผู้ชมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ